สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของลูน่าคลาสสิกค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็จะไปติดตามข่าวนี้กันค่ะนั่นก็คือข่าววิเคราะห์นะคะสถานการณ์ลูน่าและราคานั่นเองก็มี2บทวิเคราะห์นะคะก็มีการคาดการณ์ราคานะคะว่าลูน่าจะดีดและกลับตัวหรือไม่ช่วงนี้ก็มีข่าวนะคะที่สำคัญในอาทิตย์นี้เยอะมากเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวนะคะเพราะอาจจะส่งผลให้ตลาดคริปโตกลับตัวในเดือนนี้ในช่วงอาทิตย์ที่เหลือก็เป็นไปได้นะคะก็วันนี้ก็มี นะการ ประกาศนะคะและก็มีในเรื่องของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์รวมถึงนะคะจะมีการประกาศนะแถลงการของประธานเฟดในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะและก็มีข่าวดีหลายๆเรื่องเกี่ยวกับคริปโตบิตคอยนั่นเองก็ทำให้ตลาดนะคะเริ่มมีการดีดตัวดูได้จากบิตคอยดีดขึ้นไปถึง 28,000 นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารกันค่ะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะก่อนจะตัดสินใจซื้อนะคะอย่าลืม3ข้อเสมอคือความรู้บริหารเงินและข่าวสารค่ะเรามาดูข่าวแรกกันก่อนเลยข่าวสภาพของตลาดค่ะตอนนี้เริ่มตลาดเริ่มเขียวนะคะอย่างวันนี้ก็มีการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจปรากฏว่าตัวเลขออกมาด้านดีนะคะด้านดีด้านบวกนั่นเองส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีการนะคะ แถลงการของเฟดค่ะนะคะวันนี้เนี่ยมีรายงาน วันนี้มีการรายงานเกี่ยวกับใบอนุญาตก่อสร้างนะคะและก็มีการนะคะ สุนทรพจน์ของนายวิลเลียนนะคะกรรมการของประธานธนาคารเฟดนั่นเองพูดง่ายๆคือกลุ่มคณะกรรมการนะคะที่ ดูในเรื่องของ บริหารการเงินของธนาคารนั่นเองนะของเฟดนะคะวันนี้ก็มีการกล่าวแต่ไม่ค่อยดึงดูดอะไรให้กับนักลงทุนเท่าไหร่นะคะแต่ ก็ส่งผลด้านดีนะคะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยวันนี้เขาก็ยัง ไม่ใช่ประธานนั่นเองพอไม่ใช่ประธานก็ไม่ได้ส่งผลอะไรแต่ข่าวนะคะที่น่าจับตาที่ทำให้บิตคอยน์ดีดไม่เกี่ยวกับธนาคารแบงก์เลยนะคะไม่เกี่ยวกับ คณะกรรมการของเฟดนะคะแต่มันเกี่ยวกับ บริษัทยักษ์ใหญ่ค่ะในสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะมีนะคะประกาศการเปิดตัวให้บริการคริปโตค่ะสินทรัพย์ดิจิตอลตรงนี้นี่แหละก็ทำให้ตลาดค่ะนะต้อนรับ การกลับตัวของบิตคอยน์หรือไม่เดี๋ยวเราไปดูข่าวกันค่ะนะคะก็ส่งผลให้วันนี้ค่ะบิตคอยน์บวกไปถึง 6.2% เลยนะคะตอนนี้บิตคอยน์ดีดขึ้นไปที่ 8,763 นะคะนี่คือราคาล่าสุดของ Bitcoin ค่ะดิฉันเชื่อว่านะคะส่วนหนึ่งค่ะ ก็นะคะดันขึ้นก่อนเพราะวันพรุ่งนี้จะมีการแถลงการของประธานเฟดค่ะนะคะส่วนวันนี้เนี่ยนะคะราคาดิฉันเชื่อว่าน่าจะมา เกี่ยวข้องกับข่าวที่ดังค่ะวันนี้ข่าวนะคะ มีข่าวกระแสข่าวออกมาเยอะแยะมากมายที่นะคะกลต.สหรัฐฟ้องอะไรกลุ่มกระดานเทรดต่างๆค่ะ แต่ มันก็เป็นสิ่งที่นะคะนักลงทุนรวมถึงข่าวต่างๆให้ข้อสังเกตนั่นเองนะคะว่านะคะประธานกลต.นะคะกลต.ฟ้องกระดานเทรดเก่าๆแต่เปิดอะไรเปิดอนุญาตให้ กลุ่มผู้ให้บริการหรือกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่ทางการเงินค่ะเปิดให้บริการคริปโต เคอเรนซีค่ะเพื่อนมีบริษัทอะไรบ้างจดทะเบียนอยู่ที่อเมริกาค่ะกรุ๊ปนะคะอย่าง Twitter ท่านนี้ค่ะเขาบอกว่าบริษัทการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดของ Group of นะคะอเมริกันนี่นั่นเองนะคะนะและกลุ่มบริษัทพวกนี้ค่ะ จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์หมดเลยเป็นบริษัทที่ใหญ่ทั้งนั้นเลยให้บริการเรื่องการเงินค่ะพวกกองทุนต่างๆนั่นเองนะคะตอนนี้นะดิฉันก็ติดตามกลุ่มเหล่านี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเพื่อนนะซึ่งปีที่แล้วพวกนี้เขาจดทะเบียนกันค่ะเขาปฏิบัติตาม ประกาศของกลต.นั่นเองถ้าใครติดตามพวกเขาเรื่องเกี่ยวกับนะคะ ธนาคารสหรัฐอเมริการวมถึงกลต.ตั้งแต่ปีที่แล้วเขามีประกาศให้บริษัทผู้ให้บริการต่างๆค่ะให้มาจดทะเบียนนั่นเองนะคะพยายามจะ ตีกรอบให้สินทรัพย์ดิจิตอล ให้สินทรัพย์ดิจิตอลค่ะนะคะถูกต้องตามกฎหมายป้องกันความเสี่ยงให้กับนักลงทุนตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเพื่อนก็จะมีแน่นอนเวลาจะทำอะไรสิ่งใหม่ๆมันจะต้องมีคนรุ่นเก่าๆไม่ชอบค่ะนักลงทุนไม่ชอบค่ะกระดานเทรดก็ส่วนหนึ่งก็ไม่ได้ทำตามนั่นเองนะคะก็ไม่ได้ทำตามก็เลยเป็นประเด็นให้ฟ้องในปีนี้นั่นเอง และมันก็จะมีกลุ่มหนึ่ง ถือว่าเป็นกลุ่ม เข้ามาสู่วงการคริปโตหรือสินทรัพย์ดิจิตอลใหม่ๆก็ไปยื่นจดตั้งแต่ปีที่แล้วนะจริงๆเขาก็ประกาศให้จดทะเบียนได้ประมาณปี2ปีนะคะเท่าที่ดิฉันติดตามข่าวนะคะ แต่เมื่อปีที่แล้วเปิดกว้างมากให้ไปจดทะเบียนช่วงที่ตลาดหมีค่ะเพื่อนช่วงนั้นแหละตลาดหมีเนี่ยนะก็มีการเปิดให้ไปจดทะเบียนนั่นเองมันก็มีกลุ่มตอนนั้นข่าวออกมากลุ่มพวกให้บริการทางการเงินอย่างเช่นวีซ่านะคะกลุ่ม เกี่ยวกับนะคะมีอะไรอีกมีอีกหลายแบรนด์มากตอนนั้นก็ไปจดทะเบียนเกี่ยวกับคริปโตแต่ยังไม่ได้ให้บริการเริ่มให้บริการในปีนี้ให้เฉพาะเหรียญใหญ่ๆนะคะแต่ข่าวล่าสุดวันนี้ค่ะกลุ่มนี้เนี่ยสวนกระแส ตรงไหนตรงที่เฟดกำลังเล่นกระดานเทรดอยู่แต่กลุ่มนี้ประกาศตัวเปิดตัวเปิด เปิดตัวให้บริการสินทรัพย์ดิจิตอลและเปิดตัวเป็น Exchange คริปโตเจ้าใหม่ค่ะเพื่อนนะคะนี่คือข่าวที่เขียนนะคะโพสต์ออกมากันค่ะก็มีคนคลิปแบ่งปันในทวิตค่อนข้างเยอะมากเนี่ย crypto exchange นะคะ back กลับมารายใหญ่ๆค่ะเพราะเขาให้บริการเขาไม่ใช่แค่ให้บริการธรรมดาค่ะเขาให้บริการจดทะเบียนเป็น Exchange กันเพื่อนและเป็นเจ้าใหญ่อยู่ในอเมริกาทั้งหมดเลยนะคะยกตัวอย่างใครไม่รู้จักบ้างเนี่ย ไปนะคะอย่างนะ Citadel นะคะแล้วก็ Chalice นะคะถ้าเรียกชื่อภาษาอังกฤษผิดต้องขออภัยนะคะและก็แชร์วอมนะคะและก็นะอย่างเจ้านี้เจ้าใหญ่เลยนะเจ้าใหญ่มากนะคะFidelity นะคะ Fidelity ถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยนะคะดิฉันก็มัก จะกดภาษาอังกฤษผิดประจำอยู่แล้วนะคะหรือ Fidelity นะคะ Digital Asset นั่นเองนะคะกลุ่มเหล่านี้ค่ะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในอเมริกาค่ะนะคะเป็นกองทุนนั่นเองนะคะก็เป็นกองทุนเรื่องการเงินอยู่แล้วนะคะและตอนนี้ค่ะมาจดทะเบียนขออนุญาตในการให้บริการคริปโตเคอเรนซีค่ะ crypto exchange นั่นเองมันจะเกิดอะไรขึ้นนะเพื่อนเป็นเรื่องใหญ่มากค่ะเพราะเขาเพิ่งประกาศวันนี้ค่ะเพื่อนก็เลยทำให้เป็นข่าวคึกคืนในอเมริกาวันนี้ค่ะดิฉันเชื่อว่า ข่าวนี้น่าจะส่งผลให้ตลาดบิตคอยน์ดีดตัวนะคะจริงๆเมื่อวานดิฉันก็ติดตามข่าวนะคะดิฉันก็สงสัยอยู่เมื่อวานนี้ก็มีข่าวนะคะบริษัทยักษ์ใหญ่ค่ะไปเก็บไปซื้อบิตคอยน์ค่ะนะคะประกาศซื้อเก็บบิตคอยน์นะจริงๆแอบซุ่มเก็บตั้งแต่ไตรมาสที่1แล้วนะคะเก็บบิตคอยน์สะสมตั้งแต่ไตรมาสที่1และคริปโตที่จะมีอนาคตค่ะก็ไปเก็บนะคะดิฉันก็ไม่รู้ว่าคริปโตอื่นๆเขาเก็บอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆบิตคอยน์เก็บแน่นอนค่ะเหรียญใหญ่ๆนะคะนั่นนี่คืออาจจะเป็นนะคะเป็นจุดที่อาจจะดันราคาของ นะบิตคอยน์ พุ่งขึ้น 30,000 หรือไม่นี่คือมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะคะเพราะมันมีบทวิเคราะห์มีนักข่าวมาวิเคราะห์กันนั่นเองว่านะคะถ้าวันพรุ่งนี้การแถลงการของเฟดค่ะออกมาในเชิงบวกค่ะนะคะนโยบายชัดเจนเรื่องการเงินบวกก็อาจจะทำให้บิตคอยน์ดีดตัวพุ่งขึ้นไปแตะ 30,000 อีกรอบและอาจจะทะลุ 30,000 ไปถึง 32,000 ได้นะคะเพื่อนนี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์และวิเคราะห์ว่าเฟดจะระมัดระวังค่ะเฟดน่าจะออกสัญญาณนะคะ เปิดสัญญาณสีเขียวเพราะอะไรเขา นะคะเขาต้อนรับกลุ่มแบงค์คริปโตค่ะต่างๆนะคะกลุ่มของ Exchange รายใหม่ของสหรัฐอเมริกาทั้งนั้นเลยนะคะบริษัทยักษ์ใหญ่ในอเมริกาค่ะให้บริการคริปโตเองนะคะตอนนี้นะคะฉะนั้นต้องจับตาดูค่ะนี่คือสิ่งที่ดิฉันนำมาแบ่งปันว่าเนี่ยคือปรากฏการณ์ใหม่ของตลาดคริปโตคือกลุ่ม บริษัทยักษ์ใหญ่ในอเมริกาค่ะ ออกมาให้บริการคริปโตเคอเรนซีเองและนะคะเปิดนะคะประกาศเปิดตัวการแลกเปลี่ยนนะคะการแลกเปลี่ยนบิตคอยน์นะคะแต่เดียนก็ยังไม่ได้รู้นะว่า จะมีเหรียญอะไรบ้างที่เขาให้บริการแต่ข่าวที่ออกไปก่อนหน้านี้เขามุ่งเน้นเฉพาะเหรียญใหญ่คือบิตคอยน์อีเธอเรียมค่ะนะคะฉะนั้นต้องจับตาดูนะคะอย่างท่านนี้ก็มีการแบ่งปันเช่นเดียวกันว่ากลุ่มบริษัทลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาค่ะ ประมาณนะคะ4บริษัทค่ะกำลังเปิดตัวการแลกเปลี่ยนนะคะบิตคอยน์ในสัปดาห์นี้ค่ะนี่คืออาทิตย์นี้นะคะเพื่อนจับตาดูนะคะว่ามันอาจจะดันราคานะคะบิตคอยน์ไปแตะ 30,000 ได้นะคะเรามาดูข่าวของ Luna Classic ค่ะข่าวของ Luna Classic ก็มีข่าวดีนะคะข่าวนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับนะคะ โปรเจกต์ใหม่นั่นเอง TerraSwap นะคะถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยนะคะดิฉันมักจะสะกดภาษาอังกฤษนะคะ swam นะ swam นะคะ swap นะคะขออภัย swap นะคะมีเพื่อนๆสะกดให้นะคะว่า swap swap ไม่ใช่ swam นะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ TerraSwap นะคะ Contract ค่ะ ตอนนี้ค่ะได้มีการอัปเกรดค่ะ โดยมีการเปลี่ยนสัญญาณนะคะโอนย้ายสัญญาณมาเปิดผ่านบล็อกเชน Luna Classic ตอนนี้อัปเกรดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะฉะนั้นจับตาดูเราอาจจะได้มีโปรเจกต์ใหม่ๆในการเข้าไปแลกเปลี่ยนเหรียญมากขึ้นนะคะเพราะเท่าที่ดิฉันติดตามโปรเจกต์นี้นะคะเขาบอกว่าสามารถที่จะเปลี่ยนเหรียญหรือไปแลกเปลี่ยนเหรียญนะคะแลกเปลี่ยนเหรียญมากถึง60เหรียญค่ะนะคะก็ถือว่าเยอะมากนะคะ60เหรียญเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะคะเพื่อนนะนี่ก็คือถือว่าเป็นเรื่องใหม่ค่ะเป็นโปรเจกต์ที่นะ dev นะผู้ที่มีความรู้เรื่องบล็อกเชนนั่นเองเป็นคนนำพามาค่ะเป็นคนไปดิวมาค่ะเพื่อให้มาเปิดผ่านบล็อกเชนของ Luna ค่ะเพื่อให้ Luna ค่ะได้เชื่อมต่อได้ใช้งานมากขึ้นนะคะได้ดึงนักลงทุนใหม่ๆที่อยากจะ swap เหรียญกับเหรียญอื่นนะแลกกันไปแลกกันมาค่ะตรงนี้ดิฉันมองว่านี่แหละคือเรื่องที่ดีที่อาจจะดันราคาของ Luna ในอนาคตให้นะคะสูงขึ้นนั่นเองลดอุปทานได้นะคะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะคะข่าวนี้ค่ะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ repeg ดิฉันก็ยังคงเกาะติดตามสถานการณ์ของการ repeg อย่างต่อเนื่องนะคะท่านนี้ก็มีการแบ่งปันค่ะมันเกี่ยวข้องกับภาพรวมเขาก็พยายามให้มอง ในเรื่องของแง่บวกค่ะนะคะช่วงนี้ก็ ที่ผ่านมา 2-3 วันก็มีข่าวเรื่องโจมตีกันเล็กๆน้อยๆนะคะสืบเนื่องจากการเบิกนะการตั้งทีมงานทำงานทดสอบระบบนะ USTC นั่นเองนะคะ มีประมาณนะคะก็เป็นทีมของ ควอนตัมนะคะทีมควอนตัมนั่นเองตั้งขึ้นมาเป็นควอนตัมเพื่อดูแลการทดสอบระบบ USTC ประมาณ5คนนั่นเองของทีมนี้เนี่ยแหละก็ทำให้เป็นประเด็นค่ะเพราะ มันต้องใช้เงินนั่นเองนะคะพอใช้เงินเนี่ยรวมๆแล้วประมาณนะคะเท่าที่ดิฉันติดตามนะถ้าจำผิดพลาดประการใดขออภัยประมาณ 50,000 กว่านะประมาณ 50,000 หรือ 20,000 ดิฉันก็จำไม่ได้แน่นะคะประมาณนี้นะไม่เกิน 50,000 เนี่ยนะ มันตกต่อคนเนี่ยตกต่อคนประมาณนะตกต่อคนประมาณ 5,000 ดอลลาร์นะคะเพื่อนประมาณนะคะฉะนั้นรวมๆกัน5คนก็น่าจะอยู่ประมาณ5คนนะคะ 5,000 ดอลลาร์นะคะก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 นะประมาณนะคะเป็นการประมาณก็แล้วกันนะคะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยก็เกิดประเด็นขึ้นนั่นเองนะคะท่านนี้เขาก็บอกว่าตอนนี้เราทำสิ่งนี้ถูกต้อง ตามคอกม้าเทอร่านะคะเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะกลายเป็นเงินกระจายอำนาจนะคะ โดยไม่เกี่ยวไม่ต้องพูดถึงนะ คอสมอนนั่นเองนะเขากำลังพูดถึง Terra Classic ในเรื่องของนะคะการกระจายอำนาจระบบนิเวศเฉพาะภายในบล็อกเชนของลูน่าเป็นหลักนะคะเพื่อนและเขาบอกว่าไม่นานค่ะไม่เกินนะคะบอกว่าเราไม่สามารถระเบิดราคาทุก3เดือนได้นะคะก็หมายถึงช่วงนี้ราคามันพักตัวอีกครั้งหนึ่งมันไม่สามารถระเบิดราคาทุก3เดือนแต่มันก็อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในมุมมองส่วนตัวของดิฉันนะคะเพราะหากบิตคอยน์ค่ะมีการดันราคาพุ่งขึ้นเข้าสู่กระทิงนะคะไม่ว่าจะสั้นหรือนะคะ วิ่งยาวอย่างต่อเนื่องก็มีโอกาสที่ลูน่าจะดีดตัวกลับเช่นเดียวกันค่ะเรามาตามข่าวนี้ต่อค่ะนะคะหลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าเรามีโครงสร้างพื้นฐาน L2 อยู่นะคะกระเป๋าเงิน layer ที่2นะคะของ Rebel Station นั่นเองตอนนี้ค่ะโครงการนี้ก็อัปเกรดนะคะอัปเกรดบล็อกเชนเพื่อรองรับนะคะรองรับสิ่งใหม่ๆเช่นเดียวกันค่ะก็อัปเกรดตามบล็อกเชนที่มีการอัปเกรดนะคะตอนนี้เขาก็อัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านนี้ก็มีการแบ่งปันว่าเนี่ยเรามีโครงการ layer ที่2อยู่ใครยังไม่ได้ใช้ก็ลองเข้าไปใช้ดูนะคุณสมบัติมันมีเยอะนะและก็มันกำลังจะขยายกระเป๋าเงินด้วยใช้ได้หลากหลายด้วยนะคะ นะและก็รองรับนะที่มีการอัปเกรดเปลี่ยนแปลงจาก L1 เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คือท่านนี้ก็มีการแบ่งปันค่ะส่วนนะเรามาดูเรื่องราคาสักเล็กน้อยค่ะท่านนี้ก็มีการพูดถึงราคานะคะเนื่องจากเมื่อช่วง8ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาของลูน่าเนี่ยนะก็มีการ พยายามดันราคาดีดตัวขึ้นไปนะคะเมื่อเราไปดูราคาลูน่าคลาสสิกสักเล็กน้อยค่ะตอนนี้บวกอยู่ที่ 2.2% ค่ะดีดขึ้นไปที่923แล้วนะคะจาก800กว่าค่ะนะคะตอนนี้แรงอยู่ที่71นะคะเม็ดเงินในช่วง24ชั่วโมงที่ผ่านมายังไม่เยอะค่ะ 37.50 เองนะคะ ส่วนเม็ดเงินใน Market Cap นะคะอยู่ที่ 5.23 ล้านนะคะนี่คือราคาล่าสุดค่ะนะฉะนั้นท่านนี้ค่ะก็มีการพูดวิเคราะห์ราคานั่นเองนะก็บอกว่านะคะ8ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะในการข้ามระดับวิกฤตนะคะก็คือ03ตัว912ตอนนี้ลูน่าผ่านไปแล้วค่ะลูน่าสามารถ ฝ่านะคะ แนวต้านที่สำคัญไปแล้วนะคะเพราะราคาล่าสุดอยู่ที่993 กว่านะคะฉะนั้นท่านนี้ก็เลยบอกว่าเขาเชื่อว่าลูน่าค่ะจะลดศูนย์ได้นะฉะนั้นก็มีโอกาสนะที่จะไปที่10อีกครั้งและเขาก็วิเคราะห์ว่าการวิ่งครั้งนี้น่าจะไปที่15จนถึง16มันจะเป็นไปได้หรือไม่ก็จับตาดูค่ะเพื่อนว่ามันจะฝ่าวงล้อฝ่าแนวต้านสำคัญและไปสู่1516นะคะลดศูนย์ไป1ตัวได้หรือไม่นะคะเราไปดูบทวิเคราะห์กันค่ะนะคะบทวิเคราะห์แรกค่ะพูดถึงชุมชนนะคะคริปโตกำหนดราคาลูน่าคลาสสิกสำหรับภายในวันที่30มิถุนายนมีการเปิดตัว Parity Upgrade นั่นเองนะข่าวนี้เพิ่งเขียนเมื่อช่วง6ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะเมื่อวันที่14มิถุนาที่ผ่านมานะคะถือเป็นความสำเร็จและการดำเนินการของ Parity Upgrade ที่ได้รับการคาดหวังอย่างสูงจากทีม L1 นั่นเองซึ่งประกอบด้วยนักพัฒนาที่มีชื่อเสียงจากชุมชน Terra Classic เป็นเรื่องที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงโครงการนะคะเธอนะคะพูดง่ายๆก็คือParity Upgrade บรรลุผลสำเร็จได้หลังจากการรับรองข้อเสนอ 11561 นะคะโดยชุมชน Terra Classic นะคะ ที่ให้การสนับสนุนโดยตลอดนอกจากนี้ Parity Upgrade ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จาก Binance นะคะบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งอุตสาหกรรมคริปโตอันดับต้นๆเป็นข้อพิสูจน์ว่าโครงการใหม่นะคะเป็นการรวมตัวครั้งใหญ่นะคะผลกระทบโครงการที่เปิดตัวใหม่ต่อแนวโน้มตลาดลูน่าค่ะแนวโน้มขาลงของตลาดคริปโตไม่สามารถขัดขวางการเพิ่มขึ้นของ Terra Classic เนื่องจากโครงการ ขึ้น สู่จุดสูงสุด ของสถานะคริปโตเคอเรนซีหลังจากเพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งใน 7 วันที่ผ่านมานะคะอย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน ลูน่าพยายามที่จะสร้างความแตกต่างที่สามารถแยกความแตกต่างจากการกลายเป็นโครงการนะคะคริปโตที่มีประสิทธิภาพต่ำกว่าเกณฑ์ที่โดดเด่นที่สุดสำหรับวันนี้แนวโน้มขาลงแบบนะคะเอกพจน์ที่สังเกตได้ในวันที่ 16 มิถุนาได้ก่อให้เกิดความไม่แน่ใจในหมู่ผู้ถือโทเค็นค่ะนะคะมาดูบทวิเคราะห์ราคาค่ะในสิ้นเดือนนี้นะคะการทำนายราคาสิ้นเดือนของ CoinMarketCap Luna ค่ะความไม่แน่นอนนับไม่ถ้วนที่เกี่ยวข้องกับระบบนิเวศของ Terra Classic ดูเหมือนจะบังคับให้นักลงทุนของ Luna พิจารณาในชุมชนการเข้ารหัสลับที่ทำนายราคาสิ้นเดือน Luna ในเว็บไซต์ติดตามตลาดคริปโต CoinMarketCap นะคะหลังจากการวิเคราะห์ที่เหมาะสมชุมชนได้ราคาเฉลี่ยลูน่าณสิ้นเดือนนะคะมีโอกาสนะคะนี่คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์นะคะว่ามีโอกาสที่จะพุ่งเพิ่มขึ้น 59.45% จากราคาปัจจุบันนั่นหมายความว่าราคาลูน่ามีโอกาสที่จะพุ่งนะคะลด0ไป1ตัวเหลือ0 3ตัว143ค่ะนี่คือการวิเคราะห์ของเขานะคะซึ่งมันจะเป็นไปได้หรือไม่เราก็ต้องจับตาดูสถานการณ์ของตลาดนะคะเพื่อนเพราะการขึ้นหรือลงของตลาดของราคามันก็ต้องเกี่ยวกับปัจจัย2อย่างนะคะปัจจัยแรกก็คือปัจจัยของภายในลูน่าเองก็คือบล็อกเชนอัปเกรดและแผนการ repeg ค่ะและปัจจัยที่2ก็คือปัจจัยของตลาดถ้าตลาดข่าวออกมาดีนะคะนะเศรษฐกิจกับตัวบิตคอยน์พุ่งก็มีโอกาสที่ลูน่าจะวิ่งตามตลาดเช่นเดียวกันค่ะนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์นอกจากนี้เขาก็ยังพูดถึงการลงคะแนนเสียงประเมินราคาขั้น สุดท้ายของลูน่าคลาสสิก ทำหน้าที่เป็นเครื่องวัดความเชื่อมั่นของตลาดที่น่าสนใจโดยสังเกตจากความเชื่อมั่นที่แพร่หลายของเทอร่าและประสิทธิภาพนั่นเองนะคะถ้าเราสังเกตนะคะหากไปดูในข้อมูลการติดตามค่ะนะคะลูน่าจะติด top นะคะที่มีคนเฝ้าติดตามราคานะเปิดดูบ่อยๆใน CoinMarketCap ค่ะอยู่ติด1ใน10เหรียญที่นะคะมีคนเฝ้าดูและติดตามกันเพื่อนั่นคือจุดเด่นของลูน่านะคะเราเห็นลูน่าล่มสลายลูน่าเนี่ยนะคะราคาไม่ไปไหนแต่เพื่อนๆไปดูนะในการติดตามของนักลงทุนทั่วโลกค่ะใน CoinMarketCap และเฝ้าดูมากที่สุดเนี่ย ที่ติด1ใน10มีลูน่าอยู่ในนั้นอยู่ด้วยนะคะเรามาดูต่อค่ะการวิเคราะห์การแสดง แผนภูมิ Terra Classic ราคาปัจจุบันนะคะที่เขาทำข่าวเนี่ยก็ลดลงอยู่ที่ 1.72% ค่ะอยู่ที่ 04 ตัว 9506 นะคะในขณะที่ลดลง 3.03% ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ น่าสังเกตคือลูน่าได้รับการสนับสนุนจากระดับการสนับสนุนที่น่าประทับใจนะคะจาก 0 4 ตัว 8 นะคะซึ่งบ่งชี้ถึงระดับใหม่ของความสนใจในการซื้ออย่างมีนัยยะสำคัญค่ะในขณะเดียวกันค่ะในขณะที่การประเมินมูลค่าโดยรวมของโทเค็น Terra Classic ยังคงตึงอยู่ที่555 ล้านนะคะเลขสวยมากค่ะที่เขาทำราคานะคะนอกจากนี้มีแนวต้านที่จะต้องฝ่าฟันนะคะนั่นหมายความว่ายังไงถ้าลดศูนย์ไปได้จะต้องไปเจอแนวต้านคือ11ก็คือจุดเดิมนั่นเองที่ลูน่าเคยพุ่งขึ้นไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะฉะนั้นถ้าอาทิตย์นี้พุ่งหรือภายในเดือนนี้พุ่งนะคะก็ต้องไปเจอแนวต้านนี้ค่ะถ้าผ่านแนวต้านนี้ก็มีโอกาสที่จะไป14 15 16ได้นะคะนี่ก็คือบทวิเคราะห์แรกค่ะเราไปดูบทวิเคราะห์ที่2กันค่ะบทวิเคราะห์ที่2ได้พูดถึงการวิเคราะห์ราคา Terra Classic นะคะลูน่านะอาจเลื่อนไป 25% หากผู้ซื้อสูญเสียการสนับสนุนเหล่านี้ค่ะนะการวิเคราะห์ราคาลูน่าคลาสสิกท่ามกลางความไม่แน่นอนที่เพิ่มขึ้นในตลาดคริปโต ราคาลูน่ายังคงหดตัวและซื้อขายในกรอบแคบๆนะคะ แท่งเทียนรายวันแสดงการปฏิเสธราคาทั้งสองด้าน ซึ่งบ่งบอกถึงความไม่เด็ดขาดของผู้เข้าร่วมตลาดค่ะ อย่างไรก็ตามแม้ว่ามีความผันผวนสูงแต่ราคาก็เป็นไปตามการก่อตัวของรูปแบบสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมสมมาตรนะคะในแผนภูมิกรอบเวลา 4 ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะนะคะลูน่าราคากราฟนะคะเรามาดูนะคะใน ช่วงภายในรูปแบบสามเหลี่ยมนะคะแสดงเป็นเขตห้ามซื้อนะคะการฝ่าวงล้อม สามเหลี่ยมนะคะสามเหลี่ยมให้เราเข้าใจนะคะมันก็คือการ ออกข้างนั่นเองนะคะรูปทรงมันก็นะคะขึ้นแล้วก็เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นั่นเองสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เรามาดูบทวิเคราะห์กันเลยค่ะนะคะช่วงที่ผ่านมาราคาก็ขาดทุนหรือราคาดาวลงนั่นเองมาดูนะคะว่าสิ่งที่เขาวิเคราะห์นะคะราคาลูน่าจะเรียกคืนเครื่องหมายไปสู่0นะ3ตัว1ได้หรือไม่ก็คือลด0ไป1ตัวนั่นเองการฝ่าวงล้อมนะที่มีโอกาสน้อยแต่เป็นไปได้จากเส้นแนวโน้มนะคะแนวต้านของรูปแบบสามเหลี่ยมอาจทำให้ผู้ซื้อมีฐานที่แข็งแกร่ง เพื่อปรับตัวสูงขึ้นอย่างไรก็ตามวิถีขาขึ้นสามารถจำกัดได้จนกว่าเส้นแนวโน้ม นะคะแนวต้านเหนือศีรษะของรูปแบบช่องจะอยู่ใกล้นะคะก็คือ 0.000103 ตัวนั่นเอง1ดอลลาร์นะคะดังนั้นการทะลวงเหนืออุปสรรคนี้จึงมีความจำเป็นเพื่อกระตุ้นการเติบโตที่ยั่งยืนนะคะการบรรจบกันของเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ Divergent การตัดกันระหว่างเส้นสัญญาณสีส้มและเส้นนะคะ MACD สีน้ำเงินที่เป็นไปได้จะทำให้เกิดสัญญาณขายของเทรดเดอร์ที่สนใจค่ะนี่ก็คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์นะคะว่ามีโอกาสที่ลูน่าจะพุ่งและลดศูนย์ไป1ตัวนะคะนี่ก็คือข่าวสารสำหรับคลิปในวันนี้นะคะที่นำมาแบ่งปันนะคะเพื่อนก็ถือนี่ก็คือข่าวที่มีการวิเคราะห์ราคานั่นเองว่าลูน่ามีโอกาสที่จะกลับตัวฉะนั้นเราจับตาดูค่ะว่ามันจะเป็นไปอย่างที่เขาวิเคราะห์หรือไม่นะคะในรอบสัปดาห์นี้ค่ะว่าจะลดศูนย์ไป1ตัวไปแตะ1514นะขออภัย15จนถึง16ได้หรือไม่และดิฉันเชื่อว่าในเดือนนี้ค่ะบิตคอยน์มีโอกาสที่จะดีดกลับตัวไปค่ะดูจากสภาพเศรษฐกิจดูจากสัญญาณต่างๆค่ะที่กลุ่มแบงก์กลุ่มสถาบันองค์กรใหญ่ๆกลุ่มกองทุนที่นะคะ ที่เป็นกองทุนยักษ์ใหญ่ในอเมริกาการเงินที่แข็งแกร่งนั่นเองนะกองทุนกลุ่มเหล่านี้ค่ะที่มีรัฐบาลนะมีรัฐมีพูดง่ายก็คือมีรัฐ สหรัฐอเมริกาถือหุ้นอยู่ด้วยหรือเกี่ยวข้องอยู่ด้วยค่ะมันเล่นคริปโตเองมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราต้องจับตาดูต่อไปค่ะนี่ก็คือข่าวสารสำหรับคลิปในวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ และก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามและส่งกำลังใจคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณนะคะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ